สวัสดีค่ะ เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค งวดนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 12 เมษายน 2567 ให้เลขเด่น 84369 จับคู่ 3 ตัวเด่น 843 846 849 436 439 369 368 698 694 และ 983 จับคู่ 2 ตัวเด่นบนล่าง 84 83 86 89 43 46 49 36 39 และ 69 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อนำโชคของคุณนั้นจะมาจากอายุของคนที่คุณรัก คุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลาน อายุปัจจุบันของเขานะคะ และนอกจากนี้หากคนวันอาทิตย์มีรถที่เข้าซ่อมนะคะหรือเกิดอุบัติเหตุคันที่ถูกเฉี่ยวชนนะคะเลขทะเบียนคันนั้นก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ เสริมดวงคนวันอาทิตย์ให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 16238 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อของคุณนั้นจะมาจาก2ตัวท้าย3ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำและนอกจากนี้อายุของคุณแม่อายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้วเสริมดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์ให้ทำบุญเกี่ยวกับความรู้ร่วมบุญสร้างหนังสือนะคะหรือบริจาคอุปกรณ์การเรียนการสอนนะให้กับตามโรงเรียนต่างๆหรือตามวัดต่างๆนะที่มีการสอนนะคะเลขสลิปเงินโอนทำบุญ4ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ 31476ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อของคุณนั้นจะมาจากคนท้องอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณก็อาจเป็นสื่อนำโชคนะคะนอกจากนี้เลขเงินดวงบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆช่วงนี้ทำบุญกับวัดทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญผ้าป่าเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอังคาร 52107ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อของคุณนั้นจะมาจากตาไข่นะธูปตาไข่เลขกุมารนะถ้าคุณบูชาอยู่นะคะนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่ที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าที่คุณค้าขายเลขที่ที่ทำงานที่คุณทำงานอยู่นะคะก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณเสริมดวงคนวันพุธกลางวันให้ทำบุญกับเด็กโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิเด็กอ่อนนะเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนพุธกลางวัน 17082 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อของคุณนั้นจะมาจากความฝัน ช่วงนี้คนพุธกลางคืนจะฝันแม่น ฝันถึงใครให้ซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย และนอกจากนี้นะคะ ลูกหลานเด็กเล็กๆอายุ2 ขวบ 3 ขวบที่กำลังพูดกำลังสนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้นะคะ เสริมดวงของคนวันพุธกลางคืนนะคะ หากฝันถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วอย่าลืมทำบุญให้กับเขา หรือจะทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพก็ได้นะคะเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนพุธกลางคืน 19825 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยในวันเสี่ยงโชคนะคะและนอกจากนี้หากมีบิลค่าน้ำบิลค่าไฟบิลค่าโทรศัพท์แจ้งมา2ตัวท้าย3ตัวท้ายจำนวนเงินที่คุณชำระก็อาจเป็นสื่อค่ะเสริมดวงของคนวันพฤหัสให้ทำบุญคนแก่บ้านพักคนชราหรือบ้านพักบางแคเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส91624ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยอยู่เป็นประจำและนอกจากนี้หากท่านใดมีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญเลขเซียมซีจากพระราหูก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณเสริมดวงคนวันศุกร์นะคะให้ทำบุญและอุทิศบุญให้กับพระภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางบ้านที่คุณพักอาศัยเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์10285ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อคุณจะมาจาก4ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะและนอกจากนี้นะคะคนวันเสาร์ช่วงนี้ถ้าไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอหรือรอรับยาหรือถ้าไปธนาคารก็เลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะก็อาจไปเสริมโชคให้กับคุณเสริมดวงคนวันเสาร์ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพหรือทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวไถ่ชีวิตโคกระบือเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันเสาร์82091อย่าลืมนะคะเวลาซื้อ9ก็ต้องซื้อ6ซื้อ6ก็ต้องซื้อ9ด้วยนะคะให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่นประจำวันสำหรับท่านที่ชอบดูดวงชอบการเสี่ยงโชคหรือชอบในเรื่องของตัวเลขหมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน MThai นะคะซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคลสีมงคลคำทำนายฝันและการตรวจผลรางวัลทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะเลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้นการเล่นมีความเสี่ยงควรซื้อในกำลังที่มีหมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่านงวดนี้ปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ